ค่ะเพนฝ่ายขายจาก Toyota Libra สาขาวัชรพลค่ะ วันนี้นะคะเพนจะมาแนะนำรถนะคะ Yaris Ativ ค่ะ ตัวที่เพนแนะนำนะคะ ก็จะเป็นตัวท็อปค่ะ อุปกรณ์ภายนอกนะคะก็จะเป็นไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์แบบรมดำค่ะ ตกแต่งด้วยวงแหวนสีแดงนะคะ พร้อมไฟ LED Light Guiding ค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้านะคะล้อแม็กนะคะก็จะเป็นล้อแม็กสี two-tone ค่ะ ขนาดขอบ 15 นิ้วค่ะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะในส่วนของประตูนะคะ ก็จะเป็น Smart Entry นะคะ เปิดปิดประตูอัจฉริยะค่ะ เดี๋ยวเพนจะพาเข้าไปดูภายในตัวรถกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบนะคะก็จะเป็นระบบ push start นะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ คู่หน้าเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดงค่ะ จอ DVD นะคะ ขนาด 6.7 นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ Apple CarPlay ค่ะ ส่วนแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ค่ะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถขับขี่ง่ายค่ะ
ในส่วนของกล้องนะคะ ก็สามารถบันทึกได้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดาวน์0บาทค่ะ ไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ ในส่วนของดอกเบี้ยนะคะ ก็จะเป็นดอกเบี้ยพิเศษค่ะ ถูกมากนะคะ เพียง 0.70% ค่ะ มาพร้อมกับประกันภัยชั้น 1 ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากดูตัวรถจริงก็มาชมตัวรถจริงได้ที่Toyota Libra สาขาวัชรพลได้เลยนะคะ หรือสนใจสอบถามนะคะ ติดต่อฝ่ายขายได้ที่ 02 519 9000 สำหรับวันนี้เพนขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ